ตรงที่เข็มปักนะคะคือ internal carotid artery จะมีเป็นคู่สองข้างนะคะนะตรงนี้เส้นเลือดนี้เมื่อวิ่งเข้าส่วนของ circle นะคะ จะให้แขนงไปทางด้านหน้า แต่แขนงออกให้เป็นส่วนของ rostral cerebral artery ไปเลี้ยง cerebrum ทางด้านหน้า ให้แขนง middle cerebral artery มาเลี้ยง cerebrum ทางด้านข้างนะคะ ส่วนของ rostral cerebral artery นี้ก็จะมีส่วนของ rostral communicating artery คือเส้นนี้นะคะ จะพาดไปเชื่อมกับ rostral cerebral อีกข้างหนึ่งนะ ต่อมานะคะ แขนงด้านหลังของ internal carotid artery ตรงนี้ก็คือ caudal communicating artery ก็จะมาสิ้นสุดตรง basilar artery นะคะ ส่วนของ caudal communicating ก็จะให้แขนงส่วนของ caudal cerebral artery ไปเลี้ยง cerebrum ส่วนหลังนะคะ แล้วก็มีแยกให้แขนง rostral cerebellar artery มาเลี้ยง cerebellum ส่วนหน้านะคะ ส่วนของ basilar artery ก็จะให้แขนงเล็กๆ มาเลี้ยง pons ด้วย พวกนี้ก็คือ pontine branch นะคะนะต่อมานะคะก็จะมีการแยกแขนงให้ส่วนของ labyrinthine artery ไปเลี้ยง cranial nerve คู่ที่ แปด นะคะ ต่อมานะคะส่วนของ basilar artery เนี่ยถ้าเกิดเราเราไล่ลงมาทางด้านล่างนะคะ เราก็จะเจออีกแขนงหนึ่งแขนงนี้จะมีชื่อว่า caudal cerebellar artery
เลี้ยงส่วนท้ายของซีรีเบลลัม
ซึ่ง basilar artery นะคะ ถ้าเราตามกลับมาดูเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นจากส่วนของ vertebral artery เนี่ยนะคะ ต่อของ vertebral ด้านนี้กับด้านนี้เนี่ยมาชนประสานกัน ถ้าขึ้นไปด้านหน้าตรงนี้เราก็จะเรียกว่า basilar artery ถ้าชนแล้วลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่คือ ventral spinal artery ค่ะ อันนี้คือส่วนของ internal carotid artery นะคะ ก็จะวิ่งขึ้นมาแขนงทางด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็น rostral cerebral artery ตรงนี้นะคะ เลี้ยง cerebrum ส่วนหน้านะคะ ต่อมานะคะ แขนงด้านข้างนี่คือ middle cerebral artery เลี้ยงด้านข้างของ cerebrum ต่อมานะคะ เราก็มารู้จักแขนงด้านหลังของ internal carotid artery นี่ก็คือ caudal communicating artery นะคะ ส่วนของ caudal communicating artery ทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมาชนกันนะคะ ชนกับตรงบริเวณที่เป็น basilar artery ก็คือเส้นนี้นะ basilar artery เองก็จะเกิดขึ้นจากส่วนของ vertebral นะคะ คืออันนี้ vertebral artery มีสองข้างนะคะ มาชนประสานกัน พอมันมารวมกันนะคะ vertebral artery สองข้างมารวมกันขึ้นไปข้างหน้าจะเป็น basilar artery ถ้าลงไปด้านล่างนะคะ ไปกับ spinal cord นี่คือ ventral spinal artery นะต้องเอาตั้งแต่นี้ปะอ่ะ caudal communicating artery นะคะ จะให้แขนง caudal cerebral artery ไปเลี้ยง cerebrum ส่วนท้ายนะคะ แล้วก็ให้ rostral cerebellar artery มาเลี้ยง cerebellum ส่วนหน้านะส่วนของ basilar artery นะคะ ก็วิ่งมาเรื่อยๆ ให้ pontine branch นะคะ มาเลี้ยง pons ให้ส่วนที่เป็น caudal cerebellar artery มาเลี้ยง cerebrum cerebellum ส่วนท้ายนะคะอ่ะโอเค